วันนี้เราอยู่กันกับคนไข้เสริมหน้าอกเคสแรกนะคะ สวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
นครราชสีมาค่ะ
อยู่โคราชนะคะ ศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
ในเพจค่ะ
ในเพจเคยมีคนรู้จักทำที่นี่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
Silimed 390 cc ค่ะ
Silimed 390 cc นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังเสริมหน้าอกมันเหมือนสิบล้อทับ หรือว่ามันเจ็บแบบปวดแบบทนไม่ได้
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดมันมีอาการปวดไหมคะ
ปวดนิดหน่อยค่ะทนได้
ทนได้นะคะ ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
มาเลยค่ะคุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะ พนักงานให้คำแนะนำดีดูแลดีค่ะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางคลินิกต้องขอขอบคุณคนไข้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ